จันทบุรีที่นี่ใครๆก็ขนานนามว่าเป็นเมืองผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียน แต่มีอีกผลไม้ลูกจิ๋วๆที่เปรี้ยวจี๊ดไม่แพ้มะนาว ก็คือพืชผลไม้พื้นเมืองที่คนจันทบุรีใช้ประโยชน์มานานกว่า สองร้อย ปีอย่างมะปี๊ด แต่ขณะเดียวกันนะครับก็เกือบสูญหายไปจากเมืองจันทบุรี จนมีชุมชนเล็กๆ เริ่มอนุรักษ์และเพาะพันธุ์มะปี๊ดกลับมาจนมะปี๊ดกลายเป็นพืชผลสำคัญทางเศรษฐกิจของจันทบุรี ที่นี่คือวิสาหกิจชุมชนพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติตำบลวันยาวครับ เอาละครับและวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับผมอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาทรัพยากรชีวภาพตำบลวันยาวนะครับที่นี่นะครับนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางชีวภาพแล้วนะครับยังเป็นธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพอีกด้วยนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า Community BioBank ยังไม่สั้นพอคือ Combank นั่นเองนะครับผมเอาละฮะวันนี้ผมนัดพี่เกษมไว้ด้านในจะมีอะไรที่น่าสนใจตามผมมาเลยครับ นี่เลยนี่ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ย่อสั้น Combank นะครับ Community BioBank ธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพระดับชุมชนนั่นเองนะครับ วู้ฮู้ ลูกพี่ โอ้โห อยู่ไหนเนี่ย พี่เกษม
อ้าวคุณพลอยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับพี่ครับ พี่เห็นพี่เกษมไหมครับ
ครับผมเกษมครับ
พี่ชื่อเกษมเหรอครับเนี่ยอ้าวสวัสดีครับพี่ครับ
ใช่ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปครับ
ผมเห็นเนี่ยมาปี๊ดเต็มไปหมดเลยแต่ก่อนที่จะไปเรื่องมาปี๊ด
ครับ
Combank หรือว่า Community BioBank เนี่ยคืออะไรพี่จุดเริ่มต้นมาได้ยังไง
ระบบการรวบรวมทรัพยากรชีวภาพในชุมชนระบบหนึ่งเล็กๆระบบหนึ่งที่นี่เราทำเป็นธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพชุมชนมะปี๊ด
ครับ ครับ
คุณพลอยรู้จักมะปี๊ดไหม
มาปี๊ดก็คือเหมือนถ้าเกิดว่ารู้จักก็คือส้มจี๊ดใช่ไหม
ใช่ครับถ้าคนกรุงเทพเรียกส้มจี๊ดอย่างเราใช้ทั้งเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยารักษาสุขภาพด้วยเจ็บคอเป็นไข้เป็นหวัดช่วงโควิดนี่ดีเลยนะครับก็ใช้ประโยชน์ได้เลย
มีสองชื่อ ครับ ครับ ครับ
นะครับวันนี้ก็ก็รวบรวมไว้เสร็จก็หาทางใช้ประโยชน์กันด้วยการแปรรูปต่างๆมันเป็นการรักษาทรัพยากรไว้นะครับก็มีการสำรวจนะครับมีการจดบันทึก มีการใช้ประโยชน์มีการแบ่งปันด้วยกันนะครับก็จะเป็นระบบการรักษาทรัพยากรพืชพื้นถิ่นเล็กๆไว้ให้มันคงอยู่กับพวกเราได้ใช้ประโยชน์ต่อ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
เอาละไหนๆวันนี้ผมมาแล้วยังไงฝากพี่เกษมพาผมทัวร์หน่อยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มชุ่มฉ่ำแล้วนะฮะชุ่มฉ่ำเรื่องของแบบว่า
เดี๋ยว ด้วยแดดใช่ไหม
เออฝนป่ะพี่ไม่ใช่ฮะเหงื่อฮะเหงื่อเต็มไปหมดแล้ว
วันวันนี้วันนี้วันนี้ถือว่าดีที่คุณพลอยมาฝนไม่ตก
ฝนไม่ตกอะฮะ
แต่ว่าก็จะมีแดดนิดๆใช่ไหม
ตกซะดีกว่าพี่ถ้าอย่างนี้มันเหมือนตกแล้วตอนนี้
เดี๋ยวพี่พาไปดูนี่สายพันธุ์ที่เรารักษาไว้ที่นี่มีอยู่สี่สายพันธุ์เล็กๆไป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 โอเค
ไปครับเชิญครับพี่เกษม ไปครับ อีกนิดเดียวขอสบู่อาบน้ำแล้วครับเนี่ย ส่วนใหญ่นี่คือเป็นมะปี๊ดหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมฮะส่วน
ในนี้ในนี้สองไร่นี่เป็นเป็นมะปี๊ดที่รวบรวมไว้ครับประมาณสี่ร้อยต้น
เนี่ยมะปี๊ดอู้ดกเหมือนกันนะพี่เกษมนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับจะมีความ
อันนี้คือรับประทานได้ยังฮะนี่สุกเลยยัง
ได้ได้แล้วพี่ฟอยต้องลองนะ
ลองเลยเหรอ
ลองได้เลยครับลองดูมันจะมันจะ
อืม เห็นเขาบอกว่ามะปี๊ดเนี่ยอยู่คู่กับชาวจังหวัดจันทบุรีมาโหตั้งแต่สมัยแบบหลายร้อยปีแล้วพี่
จริงแล้วเป็นพืชพื้นถิ่นที่คู่กับวิถีคนคนขลุงคนจันทบุรีพี่ฟอยสมัยก่อนพ่อแม่ถ้าลงทะเลที่นี่ก็จะใกล้ทะเลเนาะ ก็ไม่ต้องพกอะไรไปมากครับลงทะเลก็ไปหาปูปลาข้างหน้าพกมะปี๊ดพกเกลือไปอย่างเดียว <laughs> อะไรกัดครับ
เปรี้ยว
<laughs>
ปีจริงพี่
ปีดปีดครับปีดครับ
โหแบบเปรี้ยวมาก
ครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา
คือมันจะไม่เหมือนมะนาว
ใช่ครับ
มะนาวมันจะมีความขมหน่อย
ครับ
แต่อันนี้มันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบสดชื่น
ครับอยู่ระหว่างส้มกับมะนาวกลาง
แล้วมันมีกี่สายพันธุ์ครับพี่เกษมครับ
ๆเดี๋ยวพี่เสมพาไปดูเราทำข้อมูลไว้ที่เนี่ยเบื้องต้นที่มีสี่สายพันธุ์แต่คิดว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้แต่เราก็ทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับก็สำรวจกันไปเรื่อยๆเหมือนกันก็เก็บบันทึกจดบันทึกไว้แต่วันนี้สี่สายพันธุ์ได้ไปดูพาไปดูนะครับ
ครับ ครับ ครับงั้นเราเดินไปดูเรื่อยๆกันเลยดีกว่า ไป สี่สายพันธุ์นี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างพี่เกษม
เอ่อก็จะมีสายพันธุ์พวงจันทบุรีเป็นหลักที่ใช้ประโยชน์เป็นหลักนะครับแล้วก็มีสายพันธุ์ลูกใหญ่
ครับ
นะครับสายพันธุ์ลายตัวนี้เป็นสายพันธุ์ด่างที่มีทั้งใบด่างลูกด่าง
ครับ
นะครับแล้วก็มีตัวพันธุ์หนามอีกตัวหนึ่งจะมีหนาม
การเก็บข้อมูลการวิจัยต่างๆเนี่ยมีใครเข้ามาช่วยเหลือไหมฮะ
ในส่วนของของการทำธนาคารเนี่ยก็จะมีก็จะมีมหาลัยเข้ามาช่วยพี่ฟอยโดยโดยก็ต้องแจ้งทางท้องถิ่นด้วยนะคือเราจะมีภาคท้องถิ่นด้วยเทศบาลตำบลเนี่ยเราก็จะต้องแจ้งให้ท่านทราบว่าเราจะทำธนาคาร
ครับ
มหาลัยก็จะเป็น consult ที่มาช่วยดูเรื่องงานวิชาการ
ครับ
ชุมชนก็เป็นคนปฏิบัติการ
ครับ
BEDO ก็เป็นคนสนับสนุนเรื่องเรื่องงานต่างๆงบประมาณต่างๆลงมา
ครับ
ครับมันก็จะทำให้กระบวนการมันค่อยๆลื่นไหลไปได้นะครับก็มีการสำรวจกันอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าในส่วนปลายๆเนี่ยเราคงจะต้องไปมองเรื่องการใช้ประโยชน์มันส่วนหนึ่งละ
ครับ ครับ ครับ
พอเรารวบรวมไปแล้วจริงๆแล้วมันก็ต้องหาทางใช้ประโยชน์ซึ่งก็ต้องมีการแปรรูป
ครับ ครับ
ถ้าชุมชนอื่นๆที่ ที่มีทรัพยากรดีๆแล้วมันจะหายไปหรือว่ามันสำคัญในชุมชนเนี่ยผมคิดว่าการทำคอมแบงค์หรือว่าธนาคารความหลากหลายเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ ครับ
ครับควรจะต้องกลับมาช่วยกัน
คือมันก็ถือว่าเป็นพืชประจำถิ่นของชาวจังหวัดจันทบุรีนะผมว่าเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนในปัจจุบันนี้ก็ควรจะช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับแล้วก็ทาง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
BEDO เนี่ยก็เข้ามาสนับสนุน
ใช่ครับ
ในเรื่องของคอมแบงก์ต่างๆทำให้เราได้รู้ถึงความหลากหลายทางชีวภาพต่างๆด้วยแล้วก็เป็นธนาคารที่เก็บข้อมูลสะสมข้อมูลไว้ด้วยนะครับ ชุมชนมีความหลากหลายทางชีวภาพคนในชุมชนมีความเข้าใจในเรื่องของการเก็บรักษาทรัพยากรในท้องถิ่นเกิดความรักและความร่วมมือจนเกิดการใช้ทรัพยากรใกล้ตัวอย่างรู้คุณค่าสืบสานรักษาจากชุมชน